สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูผัดถั่วงอกใส่เลือดค่ะ แล้วเลือดที่เราใช้ในวันนี้ก็คือเลือดหมูค่ะ แต่ใครจะใช้เป็นเลือดไก่ก็ได้ค่ะ วันนี้ผัดออกมาได้อร่อยลงตัวมากๆเลย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือกระเทียมไทยค่ะ วันนี้ก็ไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ ใช้อยู่ที่1หัวค่ะ แล้วก็ตำให้บุบๆค่ะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะใช้เป็นต้นกุ้ยช่ายค่ะ แล้วก็ขึ้นช่าย วันนี้ใช้ทั้ง2ช่ายเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาหั่นขึ้นช่ายแล้วก็กุ้ยช่ายกันค่ะ แล้วก็เลือดหมูวันนี้ใช้อยู่ที่2ก้อนค่ะ การหั่นค่ะ เราก็จะหั่นให้เป็นท่อนๆแบบนี้ค่ะ ใครไม่มีต้นกุ้ยช่ายจะใช้เป็นต้นหอมก็ได้นะคะ และต่อไปค่ะเราก็มาหั่นเลือดหมูกัน จริงๆแล้วถ้าใครชอบเป็นเลือดไก่ก็ใช้เลือดไก่ก็ได้ค่ะ แต่วันนี้แอดมินได้เลือดหมูมา ก็หั่นเลือดหมูให้เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมค่ะ และวัตถุดิบต่อไปก็คือถั่วงอกค่ะ วันนี้ถั่วงอกแอดมินซื้อมาในราคา10 บาทก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มผัดกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนก็นำกระเทียมลงไปเจียวค่ะ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเจียวให้กระเทียมหอม แล้วก็สีสวย แล้วก็ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราใส่เลือดหมูลงไป จากนั้นก็ผัดสักเล็กน้อยค่ะ ไฟที่ใช้วันนี้แอดมินจะใช้อยู่ที่ไฟกลางค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันเลยค่ะ ปรุงรสชาติวันนี้ก็จะใส่เป็นซอสหอยลงไป แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ก็1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวก็1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายอีก1ช้อนชา จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ตรงนี้ถ้าใครชอบเป็นผงชูหรือว่าผงปรุงรสก็สามารถใส่ได้เลยค่ะในขั้นตอนนี้ค่ะ ก็ผัดไปสักแป๊บหนึ่งค่ะ ต่อไปเราก็ใส่ถั่วงอกลงไปค่ะ แล้วก็ผัดต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะผัดให้ถั่วงอกสุกสัก 50% ค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็ใส่เป็นกุ้ยช่าย แล้วก็ขึ้นช่ายลงไปค่ะ แล้วก็ผัดต่อค่ะ ผัดให้2อย่างนี้สลดลงไปนะคะ ผัดถั่วงอกเนี่ยจริงๆแล้วไม่ต้องให้ผัดแบบสุกมากนะคะ ถ้าผัดสุกมากเนี่ยถั่วงอกจะไม่อร่อยนะคะ แล้วก็จะเป็นเหี่ยวๆนะ เพราะฉะนั้นผัดถั่วงอกก็ผัดพอแค่ถั่วงอกสุก แต่ว่าไม่ต้องสุกมากถึงขนาดเหี่ยวนะคะ ตอนนี้ผัดถั่วงอกของเราก็ได้แล้ว แล้วก็โอเคแล้วค่ะ เราก็ปิดแก๊สแล้วเราก็มาจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำผัดถั่วงอกใส่เลือดค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับคลิปนี้แล้วก็เมนูนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้แอดมินไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ